บอกพี่ๆเขาไปหน่อยครับ
ก็เวลาทำงานก็คือทำงานพี่แนทก็คือแบบว่าแบบ
อันนี้เรามาสัมภาษณ์กันนะทุกคน
ก็คือสมองไม่ว่างไงไม่มีอะไรหรอก
คือบอกไม่ว่ามันเป็นอะไรไหนบอกมุม moment ที่เราเห็นพี่ที่โรงลิเกเป็นยังไงไหนช่วยบอกพี่ๆเขาไปหน่อยครับ
ก็เวลาทำงานก็คือทำงานพี่แนทก็คือแบบว่าแบบ เป็นคนที่แบบจริงจังกับการทำงานมาก ถ้าแบบว่าใครแบบร้องผิดนิดนึงก็เอาละคิ้วขมวดแล้ว
ไอ้นี่สังเกตจริงแล้วเวลาเราไอ้นี่สังเกตจริง
อันนี้จริงอันนี้จริงคือแบบ
เออ เออ
เออ อะไรนะ
แล้วเรามีไหมมีแบบเหมือนว่าแบบมัน
แต่เวลาแบบปีพาดแบบว่า
ผิดพลาดยังไงอ่ะ
เน็ตหนูไม่ค่อยดีอ่ะ
พูดดิผิดพลาดยังไง
ก็คือแบบว่าถ้าสมมติว่าแบบระนาดแบบตีแบบเพี้ยนเพี้ยนผิดถูนิดนึงว่า ก็เอาละคิ้วหน้าสีหน้าคิ้วก็จะไปละ พี่แนทสีหน้าก็จะไปละอะไรละวันไหนที่แบบว่าหนูเล่นลิเกผิดนะชิบหายแล้วจะเข้ามากูจะโดนพี่แนทด่าไหมวะ
อันนี้คือแบบคือมัน
ก็คือจะจริงจังตลอดจ้ะ
คือความจริงจังในงานไงก็คือแบบว่าเอออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ใช่ไง
เออแล้วมันก็เป็นผล
ก็ ก็ใช่ก็ถึงบอกว่าจริงจังกับการทำงานมากๆแต่ว่าคือแบบว่าพอไม่ได้ทำงานก็คือแบบว่าไม่เป็นไงก็คือก็ไม่เป็นไง
ใช่ก็เราบอกแล้วว่าคือ
ก็ บอก
ถ้าวันไหนไม่ได้ทำงานเนี่ยเราก็จะแบบเราก็จะเป็นพี่น้องกันปกติแต่คือในงานมันก็จะเป็น
อ่าใช่ใช่
แบบหนึ่งอะไร เออ
ใช่ใช่
กิ๊บมันโดนบ่อยครับกิ๊บมันโดนบ่อยกิ๊บมันจะรู้ทุกคน
ไม่จ้าพี่หญิงโดนบ่อยจ้าหนูไม่ค่อยโดนหรอก
ใช่มันคือมันส่งทอดต่อกันมาไงตอนแรกมันจะเป็นอีกิฟก่อนนะครับแล้วพอตอนนี้คือจะเป็นอีหญิงโดนบ่อย
เออใช่ใช่ใช่เออสมมติว่าเวลาแบบฉากนี้เล่นผิดอะเข้ามาเนี่ยจะดูหน้าพี่แนทก่อนเลย จะโดนด่าไหมวะ จะโดนด่าไหมวะฉากนี้เป็นยังไงวะ
แล้วพอ
แต่ถ้าพี่หญิงอะคือแบบเข้ามาก็คือแบบว่ามองหน้าพี่แนทก่อนเลย
ใช่ใช่
มองหน้าก่อนเลยจ้ะ
ใช่ใช่
แนทมันจะด่ากูไหมวะแนทมันจะด่ากูไหมวะ
แต่คือต้องบอกกันทุกคนเพราะว่าอันนั้นมันคือในเวลางานเนี่ยแต่พอเราเลิกงานปุ๊บเราขอเขามาเสร็จปุ๊บเราก็จะไม่พูดแล้วเราก็จะแยกย้ายกันแหละ
เออ ใช่ใช่ใช่ก็ผิดพลาดกันไปก็ขอขมากันไปแค่นั้นแหละ
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
แต่อย่าผิดบ่อยแต่อย่าผิดบ่อย
ไม่อย่าผิดบ่อยนะเองพี่เป็นครูนะครับทุกคนตอนนี้ พี่เป็นครูตอนนี้อาจารย์ใหญ่เต็มโรงลิเกผมแล้วนะครับผม นะครับผม
เดี๋ยวเฉพาะหนูอะหนูอาจารย์ใหญ่ละ
กิ๊บเขาเป็นอาจารย์ใหญ่มาก่อนครับกิ๊บเป็นอาจารย์ใหญ่มาก่อน นะครับ
บางวันก็ถ้าสลวนบ้างก็คือนอนน้อยอันนั้นแหละ
ใช่เท่านั้นเองนะครับผมแล้วตอนนี้เขาก็จะไม่รวนแล้วเพราะว่าทุกวันนี้เขาจะแบบเนิบๆเพราะว่าน้องกิ๊ฟเขาได้เป็นนางเอกแล้วตอนนี้
เขาบอกว่า อ่าจ้ะก็จะไม่ค่อยชินนะจ๊ะก็ไม่ค่อยชินกับบุคลิกตัวเองนะจ๊ะ
ก็จะเป็นนางเอกคู่ครับเป็นนางเอกคู่น้องไมค์อะไรเงี้ยตัวเตี้ยๆนะครับ
อ่า <laughs> โอเคบอกว่าอย่าทำงานเยอะเดี๋ยวแบบบ้ามันหนูให้หนูบ้าคนเดียวก็พอแล้วโอเคอะ
เจอกัน โอเค รู้เรื่องเจอกัน
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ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 